cls 220d ตัวนี้เป็น Facelift ครับ ความน่าสนใจคือเป็นซีดานคูเป้ซึ่งมีสไตล์แบบยากุซ่าเลยนะครับ ความสวยงามของเขาทำไมยอดขายดีตามมาดูกันในคลิปครับ CLS ครับ เป็นซีดานคูเป้ที่มีความหล่อมากนะครับ มันเฟี้ยวมากนะครับ คันนี้เนี่ยเป็น facelift เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะหายากแล้วในท้องตลาดนะครับ ตัวรถของเขาเองเนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบห้า ครับ และแพ็กเกจของเขาเป็น AMG ทั้งคันเลยนะครับ ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าแบบตัวท็อปของ Mercedes ครับ เป็นลักษณะของ Multi Beam แอล อี ดี ครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ ลักษณะโคมไฟหน้าเนี่ยคล้ายๆกับตัวใบไม้นะครับทำให้ตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าหรือไฟท้ายเนี่ยล้อกันไปนะครับ สวยหรูมากๆนะครับ กระจังหน้าเป็น Diamond Grille เรียบร้อยนะครับ มีโลโก้ Mercedes ไม่ว่าจะเป็นฝังอยู่ที่กระโปรงหน้า หรือว่าเป็นดาวใหญ่ๆอยู่ตรงกลางเนี่ยมีโครเมียมนะครับ ไม่มีแตกหักเลยนะครับ กันชนหน้าก็เป็นกันชนหน้าแบบ AMG คิ้วโครเมียมด้านล่างนะครับ ไม่มีรอยแตกเช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะให้เรียบร้อยครับ เรามาดูในส่วนของทางด้านข้างของตัวรถกันต่อครับ CLS 220d คันนี้ที่เป็น Facelift นะครับ มาพร้อมกับตัวล้อแม็ก AMG ขอบ สิบเก้า นิ้วครับ ตัวล้อแม็กเป็นลายแบบ Multi Spoke นะครับ สวยนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ รอยคด รอยดุ้งเนี่ยเราเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีเป็นรอยขี้กากนะครับ ตรงนี้บอกชัดๆเลย แต่เดี๋ยว AB เราจัดการ clean up ครับทำให้รถเนี่ยพร้อมใช้และความสวยเนี่ยแบบเวอร์วังอลังการแน่นอนนะครับ กระจกมองข้างเป็น C shape ครับ แอล อี ดี นะครับ ปรับองศาได้นะครับ ใช้ในส่วนของปุ่มภายในนะครับ ปรับขึ้นลงนะครับ ซ้ายขวานะครับ พับกระจกได้ กางกระจกได้เป็นปกติครับ การเข้ารถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านท้ายก็ตามนะครับ เป็นแบบ Smart Entry นะครับ สามารถล็อกรถได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสครับ ตัวกระจกมองข้างหุบไปอย่างอัตโนมัติเลยนะครับ ด้านหลังเหมือนกันครับ ถ้าเราจะขึ้นนะครับ สามารถสอดมือไปได้นะครับ และล็อกรถได้เช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ บนหลังคาของเจ้า CLS คราวนี้นะครับ มีหลังคาซันรูฟมาให้นะครับ มีหลังคาซันรูฟมาให้ก็เป็นอีกหนึ่งออปชั่นที่ควรจะมีเรียกว่าถ้าใครได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้ามีหลังคาซันรูฟก็ดีกว่าไม่มีเป็นไหนๆครับ มาดูกันต่อภายในรถครับ ลักษณะกุญแจเป็นน้ำเต้าครับ วางไว้ได้เลยนะครับ เหยียบเบรกกด push start ครับ ตัวเครื่องยนต์ทำงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างแรกเลยครับ เรามาดูในส่วนของเลขไมล์ครับ เลขไมล์ของ CLS Facelift คันนี้เนี่ยวิ่งไปที่ หนึ่งแสนสองพันห้าร้อยกับเก้าสิบสาม กิโลเมตรครับ ตัวรถปี สองพันสิบห้า ครับ ผ่านมาราวๆ เจ็ด ปีนะครับ วิ่งเรียกว่าแสนถ้วนนะครับ ไม่เยอะและไม่น้อยจนเกินไปนะครับ ตัวเบาะของเขาเองเป็นเบาะทรงเล้าครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะคนขับ เบาะคนนั่งข้าง และรวมถึงเบาะด้านหลังด้วย ซึ่งนั่งได้ภายในตัวรถเนี่ยเพียง สี่ ท่านเท่านั้นนะครับ ด้านหลังนั่งได้เพียง สอง ท่านนะครับ ตรงกลางจะเป็นส่วนของเก๊ะวางของนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเจ้า CLS เลยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าครับ มาพร้อม memory ให้เรียบร้อยนะครับ ปุ่มต่างๆ ทุกอย่างสวยงามครบครับ ไฟหน้าเป็นแบบออโต้ให้เรียบร้อย ด้านหลังพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Paddle Shift สามารถ change เกียร์ได้นะครับ เกียร์คันนี้ของเจ้า CLS เนี่ยเป็นเกียร์แบบ เจ็ด speed G-Tronic นะครับ พวงมาลัย Multi Function รับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธได้หมด จอกลางของเขาเป็นจอตั้งครับ ซึ่งเป็นจอของตัว Facelift ก็สามารถเล่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ยู เอส บี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ สามารถเล่นได้หมดนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นระบบแบบทัชสกรีนนะครับ ใช้ปุ่ม Command ตรงกลางตรงนี้นะครับ ไว้คอยหมุนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงซ้ายขวาได้หมดนะฮะ และคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบ Navi ครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ ผ่านตัวหน้าจอกลางของเขาได้เลยนะครับ ตัวแอร์ของเขานะครับมี สี่ ช่องด้วยกัน นาฬิกากลางจาก Mercedes นะครับ ฝังอยู่ตรงกลางระหว่างช่องแอร์นะครับ และแอร์คันนี้เป็นแบบ Dual Climate ครับ สามารถแยกอิสระทั้งซ้ายและขวาได้นะครับ แรงพัดลมใช้ด้วยกันครับ ปุ่มต่างๆนะครับ ในส่วนของคอนโซลวิทยุนะครับ มีลอกล่อนบ้างเล็กน้อยเท่านั้นครับ เนื่องจากเกิดการใช้งานมานะครับ แต่เดี๋ยวเราจัดการนะครับ ฟื้นฟูสภาพให้อยู่ในสภาพที่สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คันนี้มีออปชันเบาะอุ่นมาให้ด้วยนะครับ แยกซ้ายและขวานะครับ แต่ว่าอยู่เมืองไทยนะครับ เป็นเมืองร้อนนะครับ เราคงไม่ได้ใช้ตัวออปชันเบาะอุ่น โหมดการขับขี่ของเขามีด้วยกันถึง สาม โหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น Eco Sport แล้วก็ Manual ครับ Manual เนี่ยเราสามารถใช้ในส่วนของ Paddle Shift นะครับ ในการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยลากรอบได้ถึง Red Line เลยนะครับ ที่ ห้าพัน หรือ หกพัน รอบก็ตามนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยจะแนะนำให้ลากรอบถึง Red Line มากขนาดนั้นนะครับ เพื่อเป็นการทนุถนอมเครื่องยนต์และเกียร์ครับ เครื่องยนต์ของเจ้า CLS คันนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์แบบดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี เทอร์โบ นะครับ ก็หายห่วงแน่นอนเรื่องอัตราการกินน้ำมันนะครับ และความทนทานของเครื่องยนต์ครับ ท่อยางท่อน้ำทุกอย่างครับ สวยสมบูรณ์เลยนะครับ ขอบยางทุกอย่างนะครับ ไม่มีรอยหักรอยฉีกขาดเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนก็เป็นแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานครับ ตัว นะครับตะเข็บต่างๆนะครับ ตัวพับต่างๆตัวนี้นะครับสามารถใช้เล็บจิกเข้าไปได้เลยนะครับเม็ดอาร์ครอย dot ของเขาเนี่ยสวยคมกริบเลยเดิมโรงงาน แล้วก็ในส่วนของคานบนคานล่างครับไม่มีรอยเชื่อมต่อ หรือว่ารอยอุบัติเหตุหนักเลยนะฮะสติกเกอร์จากโรงงานนะครับทุกอย่างนะครับอยู่ครบนะครับสติกเกอร์ตรงกลางที่บ่งบอกในส่วนของน้ำยาแอร์ก็อยู่ครบหมดทุกอย่าง เอาว่านะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแก้มซ้ายแก้มขวานะครับแล้วก็รวมถึงนะครับน็อตฝากระโปรงเนี่ยเป็นสีเดิมๆแห้งๆเลยครับคันนี้บอกเลยเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลดีและห่วงรถคันนี้เป็นมากๆเลยนะครับดังดุจลูกชายของเขาเลยนะครับได้มาเนี่ยส่งต่อให้เพื่อนๆไว้ใช้งานเนี่ยรับรองคันนี้ไม่มีผิดหวังครับ CLS สองสองศูนย์ ดีเซลครับ AMG ครับ ตัวรถปี สองพันสิบห้า ครับ ราคาที่ AB Premium นำเสนอในวันนี้ครับ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้น มาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษพิเศษ และwarranty หลังการขาย ดูแลเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู ส่วนควบ หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ภายในเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ ภายในเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้น เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าเครดิตดีทุกท่านนะครับ รับนะครับในส่วนของขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ หรือราวๆประมาณ สาม เดือนนะครับ หรือเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งครับ ระหว่างขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือจะเลือกในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน ตรงนี้ AB Premium จัดหนักจัดเต็มให้กับลูกค้าเครดิตดีทุกท่านนะครับ ใครที่สนใจโทรเข้ามาครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 AB Premium Motor และฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube ของ AB Premium Motor ด้วยครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.